สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะจ๊ะจะมีประเด็นเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งมันจะมีความดราม่านิดนึงนะต้องบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ ในส่วนของข่าวต้นๆนะ ส่วนครึ่งหลังของคลิปเนี่ยจะเป็นข่าวดีของน้องลิซ่าทั้งหมดนะจ๊ะว่าแต่ข่าวดราม่าตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่เล็กก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ ลองฟังแอดก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะเพราะว่าแอดไปเจอข้อมูลข้อมูลหนึ่งมาที่มันน่าสนใจมากๆ โดยทาง Account Twitter นะครับที่ชื่อว่า Lisa's Updates เนี่ยเขาออกมาแชร์ข้อความแล้วก็มีแชร์รูปภาพใบสัญญาอะไรบางอย่าง ซึ่งแอดไม่มั่นใจว่าออกมาจากในส่วนของ YG จริงหรือเปล่านะจ๊ะ แต่ก็มีการแท็กไปเลยที่ YG Entertainment Official นะ ถ้าเขาไม่กล้าแท็กเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะได้ใบจริงมา ซึ่งโดยข้อมูลข้างล่างเนี่ยเขาทวิตคำว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังตามนี้เลยก็แล้วกันนะจ๊ะ อ่านเสร็จแล้วเพื่อนๆลองคิดวิเคราะห์กันตามแอดก็แล้วกันว่ามันน่าสนใจขนาดไหนนะจ๊ะเขาบอกว่า YG Entertainment กำลังละเมิดสัญญากับลิซ่าและสมาชิกคนอื่นๆของ blackpink และปกปิดสถานะสัญญาของตนกับบริษัทอย่างผิดกฎหมาย จากนักลงทุนเพื่อป้องกันไม่ให้นักลงทุนเนี่ยถอนตัวและขายหุ้นของตัวเองนั่นเองจ้า ซึ่งแอดได้ยินข่าวมาเร็วๆนี้ว่า โอ้โห พอเปิดตัวสมาชิกวง Baby Monster อย่างน้องชิกิตาคนแรกเนี่ยหุ้นขึ้นกันเลยจ้า แอดก็เลยไปหาข้อมูลหุ้นมาให้ดูกันในวันนี้ด้วยนะจ๊ะว่าแดงหรือเขียว ก็นี่แหละอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือยังเป็นกราฟสีแดงเถือกอยู่นะจ๊ะ แต่ดูลักษณะกราฟเนี่ยจะมีการพุ่งขึ้นมาเล็กน้อย หลังจากที่ประกาศ Baby Monster เหมือนเป็นการลองเชิง แล้วก็ยังไม่คายข่าวสัญญาของสาวๆมาจริงๆ ซึ่งมันหมดสัญญามาเป็นร่วมเดือน 2 เดือนกันแล้ว มันก็เกิดอาการผิดกฎหมายจริงๆนะเพื่อนๆนะแอดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ควรทำนะจ๊ะ ควรจะแถลงไขให้สื่อมวลชน หรือว่านักลงทุนแล้วก็คนทั่วไปรวมถึงสาวๆเองเนี่ยได้มีสถานะที่ชัดเจนทางสังคม ไม่ใช่ให้คนเนี่ยเขารู้เบื้องหลังแต่ไม่สามารถจะ confirm ในทางการทางกฎหมายได้แบบเป็นทางการนั่นเองเพื่อนๆซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ลำบากที่จะทำงานหรือแบบว่าสารงานกับบริษัทอื่นๆอย่างชัดเจนได้นั่นเองเพราะว่าบริษัทต้นสังกัดเก่าเนี่ยยังไม่มีการประกาศออกมามันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดึงเชงกันไปดึงเชงกันมาแถมยังมาออกข่าวแล้วก็โปรโมทน้องๆใหม่เนี่ยอย่างเช่นน้องชิกิต้าโดยใช้ชื่อน้องลิซ่าของเราอีกนะจ๊ะซึ่งแบบฮัลโหลจะหาประโยชน์จากน้องลิซ่าอีกถึงไหนจ๊ะซึ่งแอดเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเบรกความคิดที่ว่าจะไปด่าน้องชิกิต้าหรือด่าอะไรนะให้แยกแยะกันให้ดีๆว่าตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวศิลปินเลยนะมันเกี่ยวกับการโปรโมทหรือการเล่นข่าวมากกว่านะจ๊ะว่าจะเอาคนนู้นคนนี้มาเปรียบเทียบกันทำให้แฟนคลับเนี่ยเกิดอาการแบบว่าด่ากันไปด่ากันมาวิแกไม่ดีหรอกของฉันดีกว่าอันนี้แอดคิดว่าเราไม่ควรทำอย่างนั้นเพราะว่าแอดคิดว่าน้องลิซ่าก็ไม่น่าจะส่งเสริมโดยตัวน้องลิซ่าเองแอดมั่นใจว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยอยากให้น้องๆชาวไทยด้วยกันหรือว่าเป็นแทกุกไลด้วยกันเนี่ยเติบโตไปในระดับโลกด้วยกันอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะจ๊ะเป็นความรักซึ่งกันและกันแน่นอน แต่ว่าในส่วนของข่าวเนี่ยมันเหมือนเป็นการใช้น้องลิซ่าเป็นประโยชน์ในการผลักดันน้องซึ่งมันไม่ถูกต้องแอดคิดว่าการที่ผลักดันน้องด้วยตัวน้องเองด้วยศักยภาพด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความยืนยาวมากกว่า ถ้าเกิดไปใช้เงาของคนอื่นไม่ว่าจะเงาของใครก็ตามทีเถอะแอดคิดว่ามันไม่โอเคหรือเปล่าตัวน้องเองไม่รู้ไปถามน้องแล้วยังว่าลงข่าวแบบนี้น้องภูมิใจไหมน้องชิกิตาก็คงจะงงๆว่าอ้าวอะไรวะเนี่ย ทำไมฉันต้องมาเติบโตด้วยชื่อคนอื่นด้วยทำไมฉันไม่สามารถโตด้วยชื่อตัวเองได้งั้นหรออะไรเงี้ยทั้งๆที่น้องทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องลิซ่าน้องชิกิตะน้องพาริตาอะไรต่างๆเขาก็มีศักยภาพของตัวเองเป็นแบบของตัวเองนั่นเองนะจ๊ะเพียงแต่น้องลิซ่าของเรามันมาปัจจุบันเนี่ยมีชื่อเสียงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าโด่งดังไปในระดับโลกใครๆก็อยากจะมีชื่อน้องลิซ่าอยู่ในหัวข้อข่าวนั่นเองจ้ะแต่ตรงนี้แอดรู้สึกว่าไม่สนับสนุนเท่าไหร่นะจ๊ะและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวแรกกันบ้างโดยส่วนตัวแอดคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่มาประกาศแบบนี้ไอ้คดีความก่อนหน้านี้ไอ้นู่นไอ้นี่ที่มันระยงระยางอยู่ในบริษัท YG ตอนนี้แล้วก็หุ้นที่ร่วงเอาร่วงเอาถึงจะมาขึ้นช่วงนี้แต่ก็ไม่ได้ขึ้นมากพอจนมันเป็นสัญญาณที่ดีกับบริษัทอยู่ดีนะจ๊ะเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างแอดคิดว่าไม่เหมาะสมในการทำอย่างนี้ควรจะประกาศทุกอย่างให้มันชัดเจนแล้วก็เดินหน้าโปรโมทน้องไปเลยก็ได้แล้วก็ให้สาวๆคนอื่นๆเนี่ยเขาทำงานอย่างชัดเจนได้สักทีว่าคนไหนต่อน้องแชงต่อหรือเปล่าพี่เจนนี่ของเราไปไหนไหมหรือพี่จีซูไปสายละครหรือเปล่าน้องลิซ่าของเราออกมาแล้วแบบประกาศไปเลยก็ได้ไม่ต้องให้คนมาเอ้ยออกแล้วบางคนก็ยังไม่เชื่อว่าไม่ออกฉันไม่เชื่อหรอกอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะจ๊ะเพราะถ้าเกิดทางต้นสังกัดอย่าง YG เนี่ยไม่ยอมออกมาประกาศอย่างเงี้ยมันก็ยังคลุมเครืออยู่ดีนะจ๊ะเราก็รู้กันอยู่แต่ว่ามันพูดเต็มปากไม่ได้ไงเพราะมันยังอมพนำอยู่ที่แบบต้นสังกัดอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะในส่วนของข่าวแรกแอดก็ปิดจบไปประมาณนี้เพราะว่าข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนกันแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคุยกับแอดกันได้ใต้คลิปกันนะจ๊ะส่วนประเด็นต่อมาหลังจากนี้2ประเด็นก็จะเป็นข่าวดีๆของน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะเมื่อทางนาเวอร์เกาหลีนั่นแหละก็มาทำการดีใจกับน้องลิซ่าที่เมื่อวานเนี่ยมีคลิปทาง Spotify ที่น้องลิซ่าของเราไปเข้าแคมเปญ Billions Club นั่นเองนะจ๊ะไปถ่ายซีรีส์สั้นๆเป็นรายการน่ารักๆที่น้องลิซ่าจะได้ทำกับข้าวให้เราดูด้วยในรอบนี้เนี่ยก็จะลงคลิปในวันพรุ่งนี้วันที่15นั่นเองประมาณเวลาราวๆตีหนึ่งยังไงเดี๋ยวแอดจะทำข่าวนี้ด้วยแน่นอนพรุ่งนี้ถ้าใครยังอยู่นะจ๊ะก็ติดตามกันได้นั่นเองเนาะ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็เป็นในส่วนของข่าวอลังการของน้องลิซ่าของสายแฟร์ตัวแม่ของเราจ้าเมื่อน้องลิซ่าของเราไปโผล่กลางย่านฮาราจูกุของประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะซึ่งเป็นย่านแฟชั่นหลักในโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งก่อนอื่นเนี่ยซีลีนเนี่ยเผยแพร่ภาพโฆษณาของนางแบบในญี่ปุ่นเท่านั้นอย่างที่2คราวนี้ถนนในฮาราจูกุเนี่ยก็เต็มไปด้วยบอร์ดโฆษณาของลิซ่าเซลีนแล้วโดยเจ้าของโพสต์คนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะโพสต์วิดีโอมาในภายหลังซึ่งถ้ามีวิดีโอยาวๆหรือดีๆเนี่ยแอดก็จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะจ๊ะอาจจะลง short หรืออาจจะทำคลิปใหม่เนี่ยก็รอตามกันได้เนาะในส่วนนี้แอดต้องบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ย impact ในญี่ปุ่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วจริงๆก็ต้องนานแล้วแหละเพราะว่าไปซื้อใจเขาไว้เยอะนะจ๊ะรอบนี้การติด ad ในประเทศญี่ปุ่นก็เป็นเรื่องไม่ยากสำหรับน้องลิซ่าจริงๆเคยขึ้นปกมาแล้วโอ้ปกแฟชั่นก็เคยมาแล้วทำไมเรื่องแค่นี้ญี่ปุ่นเขาสละพื้นที่ตรงนี้ให้น้องลิซ่าตัวแม่แฟชั่นระดับโลกอีกคนหนึ่งไม่ได้ละจ๊ะ แล้วต้องบอกว่าลุคนี้เนี่ยไปลงที่ไหนก็ไม่ต้องอายใครจ้ะลุคดั่งทองอันเลอค่ากับคนที่มีค่าของเราในหัวใจเอาปรบมือ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะยังไงมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมแอดจะมาบอกกล่าวกันอย่างแน่นอนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่ากันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า
Dropping all my money, some money, all this bread so yummy.